รถ Altis คันนี้ไม่ใช่รถ Altis ปกติทั่วไปนะครับ มันเป็นรุ่นเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งจุดแปด เอส มันเป็นตัวที่แยกเกรดให้เลยนะว่าอันนี้คือ top grade ของเขา Altis สีขาวเนี่ยมีน้อยจริงในท้องตลาด เป็นรถป้ายแดงมือเดียวที่ไมล์แค่ สี่หมื่น กิโลเท่านั้นเอง สภาพดีจริงๆ คันนี้อยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนประมาณ หมื่นสองพัน หมื่นสามพัน อยู่ช่วงนี้ รับประกันความพอใจภายใน เจ็ด วันนะครับ แล้วก็รถเราผ่านการตรวจสอบจากสถาบัน Good Inspection หรือว่าขายดีให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับ เจมส์ อ๊อกเล็ตธ์ออโต้นะครับ วันนี้ผมอยู่กับรถ Toyota Altis นะครับ เป็นตัว หนึ่งจุดแปด S ปี สองพันสิบแปด รถ Altis คันนี้ไม่ใช่รถ Altis ปกติทั่วไปนะครับ เราจะเห็นว่าส่วนใหญ่ที่บนตลาดที่ใช้กันเนี่ยจะเป็นเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ตัว G Good นะครับ ซึ่งอันนั้นก็เหมาะสำหรับการขับรถทั่วไปอยู่แล้วนะครับ รถ Altis นี่อึดถึกทนอยู่แล้ว อะไหล่หาง่ายแล้วก็ ไม่ต้องกังวลเรื่องซ่อมเลยนะครับ เพราะว่าในกรุงเทพเราใช้เป็นรถสาธารณะรถแท็กซี่นั่นเองนะครับ แต่ว่ารถคันนี้มันมีความพิเศษตรงที่ว่ามันเป็นรุ่นเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ แล้วก็เป็นตัว S ที่เป็นตัวสปอร์ตของเขานะครับ ซึ่งตัว หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ยก็คือเป็นเครื่องที่เทียบเคียงกับตัว Honda Civic จริงๆนะครับ Honda Civic ตัว เอฟ ซี เนี่ยเขาจะไม่มีเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย นะครับ เขาจะใช้เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ซึ่งเป็นไซส์เดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นรถคันนี้จึงเหมาะสำหรับใครที่อยากขับ Altis ที่ต้องการสมรรถนะจริงๆ ต้องการออปชั่นจริงๆ ถึงจะเป็นตัวนี้นะครับ ส่วนใหญ่ตัว หนึ่งพันหกร้อย จี เนี่ยก็คือเป็นรถที่ใช้งานทั่วไป คันนั้นเหมาะสมแน่นอนเน้นความคุ้มค่า แต่ถ้าใครเน้นสมรรถนะ เน้นออปชั่นอยากได้อะไรเต็มๆ บอกเลยว่าคันนี้พลาดไม่ได้จริงๆนะ แล้วคันนี้เนี่ยนอกจากความพิเศษที่เป็นตัว หนึ่งพันแปดร้อย แล้วเนี่ยเขาเนี่ยยังได้สีขาวด้วยนะครับ เพราะ Altis ในตลาดเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ Altis สีขาวเนี่ยมีน้อยจริงในท้องตลาด ใครที่หาซื้อ Altis อยู่เนี่ยรู้อยู่แล้วเนาะ หรือลองไปเปิดเล่นๆกันได้ครับ สีขาวในตลาดเนี่ยถ้ามีร้อยคัน มีสีขาวไม่เกิน ห้า คันแน่นอน และคันนี้เนี่ยความพิเศษของมันมากกว่านั้นคือ เป็นรถป้ายแดงมือเดียวที่ไมล์แค่ สี่หมื่น กิโลเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งถือว่าไมล์น้อยมากตัวนี้สวยจัดๆ เดี๋ยวมาเริ่มกันก่อนแล้วกันนะครับ ตัวแรกนะครับก็คือในส่วนของไฟหน้าเลยนะครับ ไฟหน้าของเขาเนี่ยถ้าใครมาสังเกตจริงๆนะ มันจะไม่เหมือนปกตินะครับ มันจะเป็นไฟหน้า Bi-beam แอล อี ดี Projector แล้วนะครับ ก็คือ เรื่องแรกก่อนมันจะเป็นลูกแก้วแบบนี้นะครับ แล้วก็แสงเป็นสีขาวเห็นไหม โชว์ความไฮโซแน่นอนนะครับ แล้วก็พร้อมมากับ Daytime Running Light ที่เป็น แอล อี ดี นะครับ ก็ถือว่าเต็มระบบเลยนะครับ นี่หล่อๆเลยนะครับสำหรับไฟหน้าเนี่ยบอกเลยว่า กินไปแล้วหนึ่งนะครับสองคือในส่วนของตัวกันชนหน้าของเขาเนี่ยจะแตกต่างกับตัว หนึ่งพันหกร้อย จี ตรงที่ว่าจะมีเล่นในส่วนของสีตรงนี้นะครับเป็นสีออกเทาดำนะพร้อมด้วยไฟตัดหมอกนะครับที่มาจากโรงงานเลยนะอันนี้เป็นไฟปรับสูงต่ำอัตโนมัตินะแล้วก็อยู่ในหลอดเดียวกันเลยนะครับหล่อหล่อกว่าเยอะเลยด้านหน้าก็หล่อแล้วนะครับด้านข้างเนี่ย body เดียวกับตัว หนึ่งพันหกร้อย จี นะครับแต่ความต่างข้อแรกคือล้อก่อนล้อจะได้เป็นล้อขอบ สิบเจ็ด นะเป็นแบบ two-tone ครับปัดเงาแล้วก็ตัดด้วยสีดำแค่ล้อได้ไปรถก็เปลี่ยนบุคลิกแล้ว character ของรถเนี่ยเปลี่ยนทันทีเวลาที่เขาได้ล้อหล่อๆแบบนี้ไปนะครับคันนี้มาพร้อมกับยางปี สิบแปด ยางดอกเต็มไปเลยเพราะไมล์แค่ สี่หมื่น เท่านั้นเองส่วนต่อมานะครับที่ได้นะครับก็คือในส่วนของคิ้วโครเมียมด้านข้างนี่ นะครับก็เพิ่มความหรูหรา luxury ให้กับรถคันนี้มากขึ้นนะครับตัวที่ได้มาอันนี้กุญแจของเขานะกุญแจเขาเนี่ยก็จะเหมือนกับตัว หนึ่งพันหกร้อย จี นะครับก็จะมีมีปุ่มเปิดปิดล็อกรถแล้วก็ในส่วนของเปิดฝาท้ายนะครับแล้วอันนี้เผื่อหารถไม่เจอนะครับกดร้องให้มันเรียกนะครับก็ตัวนี้ได้ตัว Smart Entry มาแล้วนะครับก็คือเวลาล็อกรถนะครับก็แค่กดค้างคันนี้ปึ๊บ กระจกพับเลยนะครับอ่าแล้วก็เวลาอยากปลดล็อกก็แค่เอามือสวมนะครับอันนี้ได้ Smart Entry แล้วก็ถือว่าเพิ่มความสะดวกสบายเป็นฟังก์ชันที่ผมคิดว่าได้ใช้งานจริงๆสำหรับตัวรถจริงๆนะครับไฟท้ายนะครับไฟท้ายเป็น แอล อี ดี เต็มระบบแล้วนะครับเราดูเส้นนี้เป็นไง หล่อไหมพอขึ้นกับตัวนี้หล่อจริงอ่ะแล้วสัญลักษณ์ หนึ่งจุดแปด เอส นี่โชว์ความแพงไอ้แบตตัวเนี้ย รู้สึกได้เลยว่ารถคันนี้มันแพงขึ้นนะครับด้านหลังหล่อมากนะมันไม่ต่างกับตัว หนึ่งพันหกร้อย จี นะครับแต่ว่ามันรู้สึกหล่อขึ้นแล้วก็มีกล้องมองหลังมาให้แล้วนะครับสำหรับตัวรุ่นนี้นะครับไล่ฝ้ามีให้เหมือนกันแต่ความเป็นสีขาวรถหล่อขึ้นเยอะเป็นสวิตช์ฝาท้ายไฟฟ้านะครับเวลาเปิดก็ กดแบบนี้ได้เลยนะครับห้องเก็บสัมภาระนะครับด้านหลังก็ถือว่ากว้างเลยนี่เจ้าของรักรถมากมีตัวพลาสติกชิ้นนี้ขึ้นรูปมาเก็บเผื่อว่าข้างล่างจะขูดนะครับมาให้เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้นี่ความที่เขาให้มานี่ให้ตัวยางอะไหล่อ่ะเป็นล้อแม็กลายเดียวของจริงเลยนะขอบสิบเจ็ดนะครับโหอันนี้ถือว่าทุ่มเทมากแล้วก็ให้มิชลินมาด้วยนะ Pilot Sport ทรี ก็คือตัวเดียวกันเลยนะครับอันนี้ถือว่าเป็นความใจดีของทางโตโยต้าใจป้ำมากๆแล้วก็มีแม่แรงนะครับให้เรียบร้อยประจงประแจเรียบร้อยพื้นยางอะไหล่สวยงามนะครับ ที่เก็บสัมภาระด้านหลังเนี่ยถือว่ากว้างมากนะครับให้ดูครับ กว้างมากแล้วก็ลึกนะครับสูงใช้ได้เลยนะครับก็เก็บกระโปรงกระเป๋านี่สบายๆเลยนะครับรุ่นนี้ต้องบอกว่าเดินทางไปต่างจังหวัด นะครับใส่กระเป๋าไปต่างประเทศรุ่นนี้ใช้ได้แน่นอนนะครับเพราะว่าในกรุงเทพเนี่ยใช้รุ่นนี้เป็นรถสาธารณะหรือรถแท็กซี่นั่นเองนะครับแต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นสีขาวมันก็แตกต่างจากรถทั่วไปอยู่แล้วเนาะบางคนไม่ชอบอัลติสเพราะว่าเป็นรถแท็กซี่แต่ขาวมันไม่มีนะครับแล้วตัว หนึ่งจุดแปด เอส มันเป็นตัวที่แยกเกรดให้เลยนะว่าอันนี้คือ top grade ของเขาไม่ใช่รถ medium grade หรือรถ low grade นะครับบอกเลยว่าอันนี้ เท่จริงๆ เราก็จะมาส่วนที่ผมบอกว่าออปชั่นเต็มๆนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยออปชั่นดีกว่า หนึ่งพันหกร้อย จี อยู่พอสมควรเลยนะครับ แล้วก็บางออปชันเนี่ยเป็นออปชันที่คู่แข่งไม่มีด้วยนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากดีไซน์ภายในก่อนแล้วกันนะครับ ภายในเนี่ยเขาจะใช้เป็นเบาะหนังนะครับ สีดำเนาะ อันนี้ก็ให้มาเลยนะครับ แล้วก็เบาะหน้าเนี่ยตัว หนึ่งพันหกร้อย ปรับไฟฟ้าไม่ได้ หนึ่งพันแปดร้อย S ตัวนี้นะครับ ปรับไฟฟ้าได้ แปด ทิศทางพร้อมด้วย Lumbar Support นี่เห็นไหมก็คือดันหลังของเรานะครับ เพราะว่าบางคนสรีระไม่เหมือนกันเนาะ ตัวเบาะของเขาเนี่ย สำหรับผมเนี่ยจะเล็กนิดนึง ถ้าคนตัวใหญ่อาจจะนั่งไม่นี่ แต่ว่าผมตัวเล็กเนี่ยถือว่ากระชับพอดีนะครับ มีปีกเบาะเข้ามา support ด้วยนะครับ ก็ถือว่านั่งเนี่ย position เนี่ยดีนะครับ พวงมาลัยได้เป็นแบบ multifunction นะครับ แล้วก็เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังเนาะ ด้านขวาเนี่ยก็ปรับในส่วนของตัวระบบ ด้านหน้านะครับ หน้าจอของเขาเนี่ยเป็นหน้าจอที่ไม่เหมือน หนึ่งพันหกร้อย จี เนาะ หน้าจอเขาจะได้เป็นหน้าจอสปอร์ตสองวง ตัวตัวเรือนไมล์ขอโทษที เรือนไมล์เนี่ยจะเป็นหน้าสปอร์ตสองวง พร้อมด้วยหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ตรงกลางนะครับ ปุ่มนี้เนี่ยจะปรับในส่วนของ เอ็ม ไอ ดี เนาะ ก็คือข้อมูลต่างๆของรถยนต์นะครับอ่ะอย่างคันนี้โชว์ไมล์ก่อนนิดนึง ไมล์สี่หมื่นกว่า สีขาวตัว S ไม่ต้องไปหาที่ไหนครับ เพราะว่าไม่มีในตลาดผมรับรองว่าสีขาวน้อยมากแล้วทำไมประมาณนี้ไม่มีของแน่นอนนะครับ คนที่อยากได้รถที่สวยจริงๆ ออปชั่นเต็มจริงๆ คันนี้แต่ถ้าใครมองว่าเน้นที่งบประมาณไป หนึ่งพันหกร้อย จี คุ้มกว่าที่นี่ก็มีเยอะนะครับ หนึ่งพันหกร้อย จี เนี่ยผมมีเป็นสิบลำเพราะเป็นรถขายดีของที่นี่ โอเค มานี่ต่อดีกว่านะครับ ด้านซ้ายปรับในส่วนของโทรศัพท์เป็นหลักนะครับ แล้วก็ลดเพิ่มเสียงในส่วนของตัววิทยุ พร้อมด้วย Paddle Shift ให้ด้วย นี่อ่ารับรองว่าตัว หนึ่งพันหกร้อย จี ไม่มีแน่นอนนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Paddle Shift นะครับ เราสามารถจะปรับเปลี่ยนเกียร์ได้จากมือเราเลยนะครับ ไฟหน้านี่ยังปรับแบบ ปกติอยู่นะครับ ยังไม่ใช่ออโต้นะครับ แล้วก็พร้อมมาด้วยปุ่ม อันนี้รุ่นนี้เป็นปุ่ม push start นะครับ เหมือนตัว หนึ่งพันหกร้อย จี นะครับ ไอในส่วนของตัวกระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้าแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับในส่วนของตัวช่องแอร์ ช่องแอร์เนี่ยได้เป็นแบบสปอร์ตนะคล้ายๆกับ turbine ของตัวรถเบนซ์ที่เป็นตัวตัวแบบพวก เอ เอ็ม จี เนาะ ในส่วนของแผงประตูนะครับ ดีไซน์แผงประตูเนี่ยก็มีความเท่ๆนะครับ เขาใช้สีเงินตัดเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ ก็ดูสปอร์ตดี แล้วก็มือเปิดนะครับสำหรับรุ่นนี้จะเป็นโครเมียมนะครับ เพิ่มความ luxury หรูหราให้กับรถมากขึ้น แล้วก็ตัวกระจกกระจกจะเป็นออโต้แค่บานเดียวนะครับ ขึ้นลงนะครับ นอกนั้นก็เป็น manual นะครับ ในส่วนของแดชบอร์ดนะครับ แดชบอร์ดด้านบนเนี่ยเป็นวัสดุ soft touch ด้วยนะ อันนี้ดูดีนะครับ เหมือนรถยุโรปเลย ในส่วนหนึ่งที่จะลืมพูดไปไม่ได้เลยนะครับ ก็คือในส่วนของระบบความปลอดภัยนะครับ ก็คือถุงลมนิรภัยเนี่ยที่เขาให้มามากกว่าคู่แข่งมากๆเลยนะครับ ตัว Civic ที่เป็นคู่แข่งเนี่ยได้แค่สองใบถุงลม แต่รุ่นนี้ให้มาแปดลูกเลยนะครับ ไล่แต่เสา A เลยนะครับ ในส่วนของแดชบอร์ดด้านหน้านะครับ ที่เบาะด้านข้างหกลูกแล้ว แล้วก็เสาตรงบริเวณ C ด้านหลังนะครับ ตรงข้างๆเนี่ยให้มาถึงแปดใบ รับรองว่าถ้าชนตัวนี้ก็ safe กว่า Civic แน่นอนนะครับ นี่คือความเหนือคู่แข่งนะครับ ในส่วนของตัวถุงลมเนาะในตัว หนึ่งพันแปดร้อย หน้าจอตรงนี้ปรับสีด้วยนะครับถ้าใครไม่รู้แต่มันมีลูกเล่นเยอะมากเลยนะแต่จะเล่นให้บางอันละกันแต่ที่ใช้หลักๆเชื่อว่าบลูทูธทุกคนใช้แน่นอนเอาโทรศัพท์ต่อขึ้นไปฟังเพลงอันนี้สะดวกจริงๆโทรศัพท์นะครับสามารถที่จะซิงค์เข้าไปนะครับแล้วก็สามารถที่จะเล่นโทรโทรโทรเข้าโทรออกได้เลยอันนี้สะดวกแน่นอนนะครับสองฟังก์ชันที่ได้ใช้แน่นอนเนาะแล้วก็ฟังก์ชันต่อมานะครับก็คือในส่วนของโหมดต่างๆอ่ะมีอันนี้ด้วยกดให้ดูไปที่ Vehicle นะครับ อ่าแล้วก็ในส่วนของตัวไฟด้านในเนี่ยจะให้เวลาที่เราล็อกรถแล้วเนี่ยจะให้มันค่อยๆดับตั้ง delay ได้ด้วยนะอันนี้มีมีอะไรเล่นเยอะมากอ่ะประตูครับประตูมีโหมดนี้ด้วยผมเชื่อว่าไม่มีใครเคยบอกเลยนะวันนี้เล่นฟังนิดหน่อยนะครับมันเลือกได้เลยนะว่าเวลาที่เราขับรถเร็วปุ๊บประตูมันจะล็อกอัตโนมัตินี่กดปิดเปิดตรงนี้นะครับหรือว่าเวลาที่เราใส่เกียร์ P แล้วเนี่ย ประตูจะล็อกอัตโนมัติแล้วเวลาที่เราปลดเกียร์ P อ่ะผมปลดให้ดูนะนี่ปลดเกียร์ P นะเปิด ปลดเกียร์ P ปุ๊บประตูมันจะล็อกอัตโนมัติแต่ว่าพอไปที่ P ปุ๊บประตูจะปลดล็อกอัตโนมัติเมื่อกี้พอได้ยินเสียงเข้ากล้องอยู่นิดนึงเนาะเอออันนี้ก็คือเป็นในส่วนของฟังก์ชันที่เขาให้มาเนาะอันนี้เป็นลูกเล่นต้องมากดเล่นข้างในนะครับเผื่อใครอยากลองเล่นกันดูนะครับเออแล้วก็ตรงนี้หน้าจอเมื่อกี้ที่บอกปรับสีได้ดูสีตรงนี้ไว้นะครับ ปรับได้สี่สีอ่าเห็นไหมสีส้มละ อืออันนี้ก็มีลูกเล่นให้เราลองไปเล่นกันได้นะครับก็ถือว่าเป็นหน้าจอที่ให้มาครบครันรวมถึงคันนี้มีกล้องมองหลังให้แล้วนะครับเวลาใส่เกียร์ถอยหลังตรงนี้ก็เป็นหน้าจอถอยหลังให้ด้วยโอ้อันนี้ก็มีให้ครบนะครับสีตรงนี้ นิดนึงนะครับดีไซน์ตรงนี้เป็น high gloss เห็นไหม วัสดุ high gloss black high gloss ก็คือ black piano แล้วนั่นเองครับดูหล่อดีนะต่อมาในส่วนของแอร์นะครับแอร์นี่ได้เป็นแอร์ดิจิตอลแล้วนะครับ หนึ่งพันหกร้อย จี เป็นแอร์ manual นะครับอันนี้เป็นแอร์ดิจิตอลแล้วนะครับเป็นแบบ one zone ยังไม่ใช่ dual zone นะครับก็สามารถที่จะปรับอุณหภูมิได้เลยจากตรงนี้เห็นไหมครับนี่แล้วก็พัดลมปรับตรงนี้ได้เลยนะครับแอร์จะปรับให้ปรับเข้าขาเข้าหน้าปรับได้จากตรงนี้เลยนะครับหรือว่าจะให้ขึ้นด้านหน้านะครับปรับได้หมดนะครับปิดเปิด เอ ซี อากาศเข้าออกนะครับกดตรงนี้เลยนะครับ แต่ว่าสตาร์ทรถแล้วก็ต้องมานั่งกดทุกครั้งเหมือนกันนะครับตัวนี้แล้วก็มีถึงไล่ฝ้าด้านหลังให้ด้วยนะครับนี่กดตรงนี้นะครับไล่ฝ้าหน้าหลัง part ต่อมานะครับในส่วนของช่องเก็บของนะครับมีให้นิดหน่อยเห็นไหมเล็กๆนะครับก็เอาไว้วางโทรศัพท์ได้นะครับ power outlet ให้หนึ่งจุดแล้วก็ ยู เอส บี นะครับได้กี่จุด จุดเดียวนะครับผัดกันชาร์จซ้ายขวานะครับแล้วก็มีในส่วนของ เอ ยู เอ็กซ์ ให้ด้วยหนึ่งช่องนะครับ ในส่วนของเกียร์นะครับดีไซน์คอนโซลกลางก็เรียบๆเหมือนตัว หนึ่งพันหกร้อย จี นะครับแต่ตัวที่มีเพิ่มให้มาจริงๆก็คือโหมดการขับขี่นะครับ หนึ่งพันหกร้อย จี จะไม่มีโหมดตัวสปอร์ตให้พอเรากดปุ๊บเนี่ยหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ตรงกลางที่เรือนไมล์เนี่ยจะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับซึ่งก็ปรับจูนในส่วนของพวกอัตราเร่งพวกเกียร์ต่างๆรุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมกับเกียร์ ซี วี ที เจ็ด speed นะครับในส่วนของเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะครับเป็นเครื่องเบนซินนะครับให้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่ ร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้า หรือเมื่อเทียบกับ Civic หรือคู่แข่งก็คือม้าเท่ากันเลย เกียร์ก็มีลายโครเมียมหล่อๆเพิ่มเข้ามานิดนึงบวกกับเกียร์ตัวนี้เป็น sequential shift ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนแก้วนะครับ ถ้าแก้วสั้นไปเตี้ยไปนะครับ มี support ตัวนี้ให้โอ้เป็นไง detail เนาะ อันนี้ต้องบอกว่าไม่เคยเห็นที่รถรุ่นไหนมาก่อนเลย ก็เจ๋งดีนะครับอ่ะวางแก้วเข้าไปแก้วสั้น แก้วมันจะสูงขึ้นหยิบง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งแบ่งได้สองแก้วใช่ไหมอ่าเดี๋ยวขอเปิดอันนี้เผื่อกล้องมองไม่เห็น ดึงออกมาได้ภาพ กลายเป็นที่เก็บของใหญ่ขึ้น นี่ก็มีชิ้นนี้มาให้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการออกแบบที่ถือว่าใส่ใจดี สิ่งหนึ่งที่ติของตัว Altis เนี่ยก็คือตัวเบรกมือนะครับ เบรกมือยังเป็นแบบ manual อยู่นะครับ แล้วก็มีเก๊ะนะครับ เป็นเก๊ะที่วางที่เก็บของเนาะ ต่อมาช่องเก็บของ โอ้ใหญ่อะก็ดูดิ ใหญ่เนาะ เก๊ะเก็บสัมภาระเนี่ยถือว่าใหญ่นะครับ สมุดคู่มือคันนี้มีอยู่ครบนะ book service หรืออะไรก็แล้วแต่อยู่ในนี้นะครับ มีครบนะครับ อ่า แล้วก็เก๊ะยังไม่ใช่เซฟนะครับ ล็อกไม่ได้นะครับ ใครอยากรู้ว่าในรถมีเซฟหรือเปล่าล็อกยังไงไปดูคลิป TikTok ได้นะ ไปดู TikTok ได้ทำไว้ให้ดูนะครับ อันนี้ยังล็อกไม่ได้นะครับ ก็ด้านหน้าช่องเก็บก็ถือว่าใหญ่ดีนะครับ เบาะนี่ดูเบาะข้างๆผมนิดนึงไงสภาพเป๊ะไหมไม่สี่หมื่นสภาพดีจริงๆ ใครอยากได้รถที่ออปชั่นเต็มๆ สีขาวไม่น้อยเหมือนป้ายแดง ต้องไม่พลาดคันนี้แล้วบอกเลยว่า คันนี้เชื่อว่าอยู่ไม่นาน เพราะว่าเป็นรถสีขาวที่ทุกคนหากันนะครับ แล้วก็ที่โชว์รูมเราเนี่ยได้มาไม่ค่อยบ่อยนะสำหรับตัวสีขาวที่เป็นรุ่น Altis โดยเฉพาะ พันแปดร้อย ในตลาดเองก็ค่อนข้างน้อยอยู่แล้ว แล้วก็รุ่นนี้นะครับ ความพิเศษของเขาอีกตัวหนึ่งคือมีกล้อง ติดหน้ารถมาให้ซึ่งเป็น Hi-Def ด้วยนะครับ พร้อมรุ่นนี้เนี่ยมี memory ที่เราสามารถที่จะบันทึกไว้ได้ รวมถึงเวลาที่รถชนเนี่ยกล้องหน้ารถส่วนใหญ่จะมีความสามารถความสามารถหนึ่งคือมันจะบันทึกนะครับ มีแรงสะเทือนปุ๊บมันจะอัดไว้ให้ เพราะว่าจะได้อัดอุบัติเหตุเวลาชน รุ่นนี้เนี่ยมีให้มาเรียบร้อยแล้วเป็นของโรงงานเลยไม่ได้ติดเองนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นออปชันที่ให้มาดีมากๆเลย คู่แข่งไม่มีแล้วก็แทบไม่มีรถรุ่นไหนในตลาดที่มีไอ้กล้องตัวนี้มาให้เลย แต่ผมเชื่อว่าในอนาคตไม่นานนะ มันจะได้กล้องตัวนี้เป็นออปชันพื้นฐานเนาะแต่ตอนนี้ไม่มีเลยนะครับในตลาดอ่า แล้วก็ในส่วนของกระจกมองข้างนะครับ ยังเป็นตัวยังไม่ชื่อว่าตัดแสงอัตโนมัตินะครับผ้าหลังคาเป็นกำมะหยี่เนาะคันนี้สภาพสวยมากไม่มีเจิมสวยจริงๆ ใครมาเห็นนี่ขาวแบบขาวเลยนะครับ ม่านบังแดดมีกระจกให้ แล้วก็ความพิเศษของรุ่นนี้คือมีไฟให้ กระจกมีไฟไหมนี้มีทั้งคู่นะครับ แล้วก็ไฟเปิดแบบ manual ขับคันนี้บอกเฮ้ยกินน้ำมันไหม พันแปด จี ก็ไม่ได้แย่ โทษนะครับ พันแปด เอส ก็ไม่ได้แย่ อัตราสิ้นเปลืองเนี่ยใกล้เคียงนะ อยู่ที่ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตร ผมถือว่าไม่ต่างกับตัว หนึ่งพันหกร้อย จี เท่าไหร่ แต่ว่าความเพิ่มเติมคืออัตราเร่งดีกว่าแน่นอนนะครับ แล้วก็ส่วนที่ได้มาคือโหมดขับขี่แบบสปอร์ตเนาะ เราก็จะขับสนุกขึ้นสำหรับรถคันนี้เมื่อเทียบกับตัว หนึ่งพันหกร้อย จี เบาะหลังนะครับ เบาะหลังตอนนี้นั่งอยู่ข้างหลังแล้วนะครับ เอาเริ่มจาก headroom ก่อน โคตรเหลือนะครับ legroom เมื่อกี้ผมไม่ได้ปรับเบาะนะ ก็เป็นตำแหน่งผมขับจริงๆ ดูครับ เหลือเป็นวา ต้องบอกว่านั่งสบายนะครับ พื้นที่เหลือไม่อาจ ตัวเบาะเนี่ย position องศาได้นะครับ ตัวตัวพื้นเบาะเนี่ยถือว่าใช้ได้เห็นไหมร่องขาผมไม่เหลือเลย นะ ถ้าเกิดว่าเบาะมันสั้นไปเนี่ยร่องขาเหลือจะนั่งไม่สบาย อันนี้นั่งได้นะครับ แต่ว่าเบาะอาจจะแข็งไปนิดนึงสำหรับผมนะครับ องศาพอได้ ตัวหมอนรับเนี่ยต้องบอกว่ามันลึกไปหน่อยเนาะ ด้วยองศามันไม่กระชับทำให้เวลานอนลงไปเนี่ยมันรู้สึก แปลกๆนิดนึงนะครับ ไม่สบายแล้วหัวมันเล็กด้วยอ่ะ มันเลยนั่งพิงไม่สบายเท่าไหร่ ตรงนี้น่าจะต้องปรับนะ ทางโตโยต้านะครับ ฝากไปด้วยแล้วกันเนาะ แต่คนที่ใช้รถคันนี้ก็บอกว่านั่งหลังนั่งได้ครับ นั่งได้นั่งได้ แต่ว่าถ้านั่งไกลๆก็อาจจะต้องนิดนึง แต่ว่าความกว้างไม่อึดอัดแน่นอน แล้วนั่งนั่งสามคนเนี่ยพอนั่งได้นะครับ สองคนสบาย สามคนเนี่ยรถคันนี้เป็นรถขับหน้า เพราะฉะนั้นตัวโครงตรงเนี้ย มันจะไม่มีนะครับ เวลาที่เรานั่งอ่ะ ถ้าเราเห็นรถยุโรปอ่ะ มันจะรถขับหลัง พื้นที่ตรงนี้มันจะนั่งไม่สบาย เวลานั่งสามคนอ่ะมันต้องถ่างขาแบ่งขากันอ่ะ พอนึกออกเนาะ แต่อันนี้ไม่ต้องนะครับ มันวางได้เองนะครับ ก็เอาว่าตัวเล็กๆสามคนนั่งสบาย ตัวใหญ่สองคนผมว่านั่งได้นะ สำหรับคันนี้นะ นั่งได้นะครับ ตัวที่พักแขนเนี่ยยังไม่มีให้นะครับ รุ่นนี้ยังไม่มีให้ แต่ว่าคนกลางนี่ก็มีหมอนพิงให้ แต่ว่ามัน มันก็จะเตี้ยๆนิดนึงผมก็ไม่รู้พิงแล้วมันจะได้อะไรนะพิงแบบนี้เนาะ ความพิเศษที่เขาให้มาเพิ่มตัวจากตัว หนึ่งพันหกร้อย จี เนี่ยก็คือในส่วนที่ชาร์จ นี่มี ยู เอส บี ให้สองตำแหน่งเลยนะครับ อันนี้ดีดีมากๆเลยนะ Civic ก็ไม่มีให้นะ ไฟมีไฟเก๋งให้หนึ่งตำแหน่งด้านซ้ายขวาไม่มีเก๋งให้นะครับ โดยรวมด้านหลังก็นั่งสบายดีนะครับ แล้วคันนี้ได้เบาะหนังสีดำสภาพแบบดีจริงขออวดนิดนึงเนี่ยนี่ขอโชว์นิดนึงนะสภาพแบบดีมาก เอาว่าด้านหลังผมว่าไม่มีคนนั่งและไม่แทบไม่เคยมีใครได้นั่ง รถคันนี้รถคันนี้เนี่ยเบาะนี้ยังไม่ช้ำเลย ถ้าดูลักษณะนี้บอกเลยว่าเป็นรถขับคนเดียว นะครับเป็นรถขับคนเดียวเนาะมือเดียวป้ายแดงไม่สี่หมื่นกว่า อย่าพลาดนะ ใครหาสีขาวพันแปดอยู่คันนี้ต้องรีบมาจับจองนะครับ แล้วก็มาดูถึงตรงนี้นะครับ หลายๆคนคงอยากฟังราคาแล้วนะครับ คันนี้นะครับ ค่าตัวนะครับ เอาออกห้างก่อนดีกว่า คันนี้นะครับ ออกห้างนะครับ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่ว่าถ้าจะเอาสีขาวมุก คันนี้เป็นสีขาวมุกนะครับ จะเพิ่มอีก หมื่น นะครับ เป็น เก้าแสนเจ็ดหมื่น นั่นเองผมตีกลมเนาะ ราคามือสองปี สิบแปด นะครับ รถอายุประมาณ สี่ ปีนะ สภาพใหม่ สี่หมื่น แบบนี้นะครับ คันนี้อยู่ที่ หกแส แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทอ่าหกหนึ่งเก้านะครับผ่อนประมาณ หมื่นสองพัน หมื่นสามพัน อยู่ช่วงนี้ใครที่อยากได้รถคันนี้นะครับก็รายได้รวมทั้งหมดนะครับอาจจะตกอยู่ประมาณ สองหมื่น กลางๆนะครับก็ซื้อรถคันนี้ได้แล้วนะครับถ้าซื้อคนเดียวนะครับรายได้ไม่พอก็สามารถเอาแฟนเอาพี่น้องมากู้ร่วมได้นะครับหรือใครอยากซื้อสดก็มาคุยกันได้ดอกเบี้ยคันนี้เริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า ได้นะครับใครที่มีประวัติการผ่อน เออประวัติการผ่อนที่ดีนะครับบางคนอาจจะถามเอ้ยผ่อนที่ดีคืออะไรผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนบัตรเครดิตนะครับเกินหนึ่งปีเป็นต้นไปนะครับก็สามารถขอดอกเบี้ยเรทพิเศษให้ได้นะครับอันนี้ผ่อนสี่ปีอย่าพลาดนะแล้วก็ผมไม่ค่อยได้มาจริงๆนะสำหรับรถสีขาวนะครับเช่นเคยนะครับในส่วนของการรับประกันคันนี้มีรับประกันเครื่องเกียร์อีกหกเดือนหรือ หมื่น กิโลนะครับชนหนักพลิกคว่ำน้ำเครื่องตัดต่อยินดีซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับรวมถึงรับประกันความพอใจภายในเจ็ดวันนะครับแล้วก็รถเราผ่านการตรวจสอบจากสถาบัน Good Inspection หรือว่าขายดีให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับเพราะนั้นประกันได้ว่าโครงสร้างที่เราบอกมาไม่มีชนหนักชนพลิกคว่ำนี่แน่นอนนะครับมี third party ที่คอยรับผิดชอบคอยดูให้นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับใครอยากดูรถตัวจริงนะครับมาดูได้ที่สำนักงานใหญ่นะครับ อ๊อกเล็ตธ์ออโต้นะครับที่ชลบุรีบ้านเก่าก็ได้นะครับจากกรุงเทพวิ่งประมาณสี่สิบโลนะครับหรือว่าใครอยากดูที่สาขาแพร่กษาได้อยู่ใกล้กรุงเทพนะครับดูที่นั่นก็ได้นะครับวันนี้ผมเจมส์ อ๊อกเล็ตธ์ออโต้นะครับน้องโก้นะครับขอลาไปก่อนสวัสดีครับ